อู้
ง่าย
<laughs> โอ้ ปาโท สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ สวัสดีเบทาแฟนเพจรถดำรถแมคโครทีมงานโทรหนึ่งด้วยครับ อู้ มาดูคุณปู่ครับ โอ้ยสตาร์ทติดง่ายมากเลยอ่ะ โอ้ ยกดำเลยปะ ยกดำหน่อย โอ้ ปะโท โอ้ บอกดำใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ดำเร็วด้วยไหม โอ้ สามสิบล้อเลยไหม ก็บอกสามสิบล้อเลยเนาะ
นะ
เหมือนสิบล้อเลยนะนี่
เออดับสิบล้อเลย
โอ้
เป็นเบาใหญ่เบาบุโก้แล้ว
ฟูโซ่ป่ะ
ใช่
นี่ซูครับ
เป็นเบาบุโก้
โอ้โห ขายครับคันนี้ เดี๋ยวดูคัสซีก่อน คัสซีสวย ดูฐานครับ อันตรายนะเนี่ย ฐานตรงนี้ก็โอเคสวยดีอยู่ โอ้
สายนั้นเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เลย
มีสโลว์ด้วยเหรอ
เกียร์กลาง
เกียร์กลาง
เออ เกียร์กลางดีกว่าพะโลอีก
อ๋อ เหรอ
มันทด ไอเกียร์เหมือนเกียร์รถอ่ะ แต่ทดหนักทดเบาได้
อ๋อ ครับ
แรงแรงกว่าพะโลอีก
โอ้
เกียร์กลาง
เขาเรียกว่าเกียร์กลางใช่ไหม
เออ
แต่สตาร์ทติดง่ายมากเลยอ่ะ
ได้ จอดเป็นปียังติดเลยอ่ะ
เนี่ย โอ้คัสซี มีล้อตรงนี้หน่อยหนึ่งครับนี่ โอ้ ขายเท่าไหร่นะครับเนี่ย
สิบเก้า
สิบเก้า แสนเก้าครับเอกสารเล่มทะเบียน
นะ
เอกสารเล่มทะเบียน
เออ
แจ้งมเจ็ดเก้าไว้
เออ
อ๋อพวงมาลัย power ครับ power หรือ power นี่
power
บอก
power
อ๋อนี่ power power
power
เครื่องอะไรนะ
เครื่องหกบีบี
หก บี บี เหรอ
อ่า
ร้อย
ร้อยหกห้ามั้ง
หก บี บี เหรอ
เออมันมีร้อยหกห้าร้อยเจ็ดห้านะไม่รู้ตัวไหน
อ๋อ
ไม่เกี่ยวครับ เขาเรียกเครื่องเครื่องเจอ่ะ เครื่องเจบ้างเขาเรียกเครื่องเจอ่ะ
อืม โอ้เครื่องยัง ใช้ได้อยู่เลย เครื่องนิ่ม คันเร่ง
เก้า
เซนเก้าครับ ใครสนใจก็ โทรมาสอบถามที่เบอร์โทรผมได้ครับ ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด ครับ ใช้งานได้เลยครับ ภาษี โอ้
เลขทะเบียนสวยด้วยนะ
เนี่ยนะ
เก้าเก้าเก้าสามตัวแล้วก็หกอ่ะ
โอ้ เก้าสามตัวแล้วก็หกด้วย
อ่า เลขทะเบียน้
โอ โอ้เนียบไหม ฝาท้ายไม่มีเหรอครับ
มีมีไปท้ายถอดทิ้งเลย
อ๋อ โอ้ วิ่งงานคิวสบายเลยเนี่ย
สบายเลย วิ่งดินก็ได้เนี่ยแรง
ใหญ่เลยอ่ะ
วิ่งดินยังได้เลย แรง
ไม่มีกี่เกียร์ครับ ตัวเนี้ย
ตัวนี้เหรอห้าเกียร์
ครับ ห้าเกียร์ แล้วไอ้เกียร์กลางนี่จะใส่ยังไง
เกียร์กลางก็ใส่ทดลองเอาแล้วแต่เราจะใส่ ผักเอาอ่ะ
ไหน
ตัวตัวสั้นอ่ะ ตัวสั้นอ่ะผัก
อ๋อไอ้สั้นนั่นนะ
นะผักโยกเอาเหมือนเกียร์เลยจะจะทดเกียร์ไหนก็ได้
เหรอ
มันก็มีหลายเกียร์นะตัวเกียร์กลางอ่ะสามสี่เกียร์สี่เกียร์
อ๋อ ใช่ใช่ slow inter ไหม ใช่ไหม
มันไม่ใช่ตัวตัวเขาเรียกเกียร์กลาง
เรียกเกียร์กลาง โอ้ โอ้ กระบอกดำใหญ่มากเลยครับ
คันต้องใหญ่ราคาปิกอัพ
อืม
<laughs> แถมใช้งานได้เนี่ย ช่วงล่างใหญ่งั้นนะดูดูไอ้ดิ
ครับ
ใหญ่งั้นเลย
โอ้นี่ ไปหาอยู่ครับ
โอ้โหบอกใหญ่ ยก ทิ้งไว้วันสองวันสามวันยังไม่ไม่ลงเลย
ไม่ลงเลยใช่ไหม
ไม่ลงเลย
โอ้
สองสามวันยังไม่ลงเลย
ยางก็พอใช้ได้อยู่
อ่า
ยางพอใช้ได้ครับ
ยางยางเดี๋ยวนี้ยางหล่อเยอะแยะ
อืม
ยางหล่อเส้นนึงในพันกว่าบาทสองพันกว่า
แต่แหนบเยอะมากเลยเนี่ย
อ่า แต่ก่อนก็ทุกอ้อยทุกมัน
อันนี้ซื้อมาใช้งานอะไรวิ่งดินนะครับ
เมื่อก่อนซื้อมาทุกอ้อยทุกมัน
อ๋อทุกอ้อยทุกมัน
อ่า
โอ้วิ่งอ้อยวิ่งมันเนาะ
อ่า
คืออะไรนี่
แล้วตอนหลังผมซื้อแมคโครมาแล้วผมเลยตัดกระบะลงกระบะมีให้นะ
อ๋อ
รั้ว
รั้วข้างมีให้
อ่ามีให้
สูงไหม
ผมผมถึงเต้นนู่นแหละ
บ่ เออเอาไว้วิ่งขนอ้อยขนมันเนาะ
อ่าขนมันขนอ้อย
แจ๋วเลยเนี่ยไว้ขนมันเนี่ย เอาไว้วิ่งขนมันไปขาย โอ้ขนได้หลายตันอยู่ด้วยนี่
โอ้ยเป็นตันอ่ะ
สิบตันเลยแหละ นี่ครับใครหารถไว้ขนอ้อย ขนมัน ขนมันนี่อ๋อมันมีมีเสา สูงเท่าข้างบนนั่นเลยเหรอ
เออเออมีถึงข้างบนเลย
สูงปุ๊บเราก็ต่อแค่เสาตัวนี้
อ่าต่อนี้
ขึ้น เอาไว้วิ่งมันครับ
อ่า
เออเฮ้ยได้อยู่ประมาณสิบห้าตันนะเนี่ย
ได้
เนาะ
ได้ทุกอ้อยได้เลยได้
โอ้ คืออยู่ครับใช่ใช่เหมาะกับไปเอาขนไปขนมันนั่นเนี่ย ไว้วิ่งมัน มีเกียร์กลางด้วย ไหนลองลองเข้าเกียร์กลางให้ผมดูหน่อย เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู เขาใช้กันยังไงเกียร์กลาง ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับเบอร์โทรผม ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด ครับ
เนี่ยผักเนี่ย
อันนี้
ครับเราจะเอามาทางไหนอ่ะจะเอาหนักหรือเอาเบาได้
อ่า มันมันใส่ได้กี่กี่เกียร์ เกียร์
เกียร์กลางรู้สึกจะได้ทั้งสี่เกียร์นะ
นี่
ได้ทั้งสี่เกียร์นั่นน่ะ
คือถ้าเราไม่ใส่ปล่อยว่างก็ได้
ปล่อยว่างมันก็ไม่วิ่งมันก็เหมือน
ปล่อยว่างแล้วเข้าเกียร์นี้
มันมันมันก็เหมือนเกียร์ว่าง
อ๋อ
อันนี้คือไปทดรอบเหมือนทดรอบเกียร์ไง
มันทดรอบเกียร์
อ่า
ถ้าเราขับเกียร์เร็วล่ะ
เกียร์เร็วแล้วก็ใส่เกียร์เร็วเป็นใส่ทั้งสี่มั้ง
อ่า เอาลองดูดิ
เอาดำลงก่อนว่า
อ๋อนี่ดำ
ตรงนี้ดำ
อ๋อ ดำอยู่ตรงนี้ครับ
ดำลูกก่อนไปแปลงใส่เป็นดำไม่สายก็ได้
ครับ นี่เรียบร้อย
ใส่เกียร์ปากเกียร์
โอ้อันนี้ใช้ได้เลยเอาเดินหน้าแบบนี้แหละ เอาอันนี้ช้าไหม
นี่เร็วอ่ะนี่
อ่ะ
อันนี้เร็วเลย
โอ้ ปีกก็อยู่ดีอยู่เนาะ
เบรกใช้ได้ผมทำมาเองเบรก
โอ้ โอ้มีเกียร์กลางสบายเลยแบบนี้จบเลยครับ โอ้นี่ช้าเลย โอ้
ช้าได้
สบายเลยอ่ะ
เราช้า ช้าเร็วได้
เออ
ไปนี้ก็ช้าได้ นี่อืดเลยเงี้ยู
ด
ใส่สโลเลย
ตอนนี้แจ๋วเลยนะเนี่ย
เออเข้าไล่
เอาไว้เข้าไล่เนาะ
อ่า
เออ อุ้ย โอ้ จบเลยครับแบบนี้
จะเบา
อันนี้เร็วนี่เร็ว
นี่จะเร็ว
อ่าเร็ว โอ้เบรกก็อยู่ดีครับหัวทิ่มเลยอ่ะ โอ้
เบรกจะได้อยู่อย่างนี้แบบ
แจ๋วเลยอ่ะ
อย่างนี้เกียร์หนักแล้วเนี่ยเกียร์เบาแล้ว
ครับ อ๋อนี่คือเกียร์ที่เราวิ่งบนถนน
ก็มีถนนแล้ว
วิ่งหลังถนนเลย
อ่า มันปรับได้หลายเกียร์
อ๋อ ครับ
ก็เรียกเกียร์กลางปรับเหมือนเกียร์อย่างนี้แหละเกียร์ขวาเกียร์อะไรเนี่ย
อืม ครับ และดับตรงไหน
ดับดึง
ดึงดับ
มันได้ดับกุญแจ
เอา เอาสตาร์ทดูใหม่ดิมันติดง่ายมากเลยเอา
ติดได้
ฟัง โอ้ โอ้ อายกดำอีกรอบนึง มาดูยกดำครับดำขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ โอ้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับเอกสารเล่มทะเบียนครับ มีเกียร์กลางด้วย เอาไว้วิ่งขนเอ่อมันขนอ้อยก็ได้ครับในสวนครับ โอ้ราคานี้ครับ ใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทรผมได้ครับศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ดนะครับ วิ่งดินได้เลยครับ สบายมากโอเคครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม